เทยทายบอลสรุปผลบอลวันที่ สี่ เมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อวานเทยทายไป สี่ คู่ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของ เอส เค Bar แล้วก็บรีบรีนนะ แล้วก็คู่ที่สองเนี่ยเป็นคู่ของคองสวิงเกอร์แล้วก็เรนเฮม คู่ที่สามเป็นคู่ของเซนเนสแล้วก็รัวฟอร์ด คู่ที่สี่เนี่ยเป็นคู่ของจอร์แดนบริงแล้วก็สตาร์ทคริสเตียนเซน คู่ของ เอส เค Bar เนี่ยกับบรีนเนี่ยก็คือในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูกนะ แล้วก็ ทั้งหมดที่ละที่สกอร์ออกมาเนี่ยก็คือ สาม ลูกนะทุกคน สองหนึ่ง คู่นี้เราทายต่ำไปนะ ต่ำกินเต็มจ้า ใครตามต่ำดีใจด้วยนะ ส่วนคู่ที่สองเนี่ยเป็นคู่ของคองสวิงเกอร์กับเรนเฮม คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สาม ลูก สกอร์ออกมาเนี่ยเป็น สองสอง นะ ก็คือ สี่ ลูกเป็นสูงนะทุกคน คู่นี้เราทายสูงเช่นกัน สูงกินเต็มจ้า สองคู่นี้ใครตามก็คือว่า ดีนะ ได้ไปนะ ก็คือเข้าทั้งสองคู่เลย ส่วนคู่แซนเนสกับรัวฟอร์ดเนี่ย ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ สาม แล้วก็สกอร์ออกมาเนี่ย หนึ่งสี่ เราทายต่ำไปนะทุกคน แต่ว่าคู่เนี่ยออกมาเป็นสูงนะ มี ห้า ลูก ก็อันนี้ก็ไม่เข้านะ เสียดายไป คู่สุดท้ายเป็นคู่ของจอร์แดนเอ่อจอร์แดนบริงกับสตาร์คริสเตียนเซนเนี่ย คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สาม ลูก แล้วสกอร์ออกมาก็คือ สาม ลูกเช่นกันนะ คู่นี้เจ้าไป เสียดายนะ เข้าสองลูก เอ้ย เข้าสองคู่ แล้วก็ไม่เข้าสองคู่นะทุกคน ใครตามคู่ไหนบ้าง เป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ คุยกันได้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาตามกันคลิปหน้า เดี๋ยว ยกมาทายคลิปหน้าอีก คืนนี้นะ วันที่ห้า รอดูคลิปหน้ากัน ติดฝากติดตามด้วยขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วย ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า